เรา คือผู้ออกแบบชีวิต เรา ลิขิตชีวิตเราเอง ไม่ใช่พรหมหรือฟ้า หรือใคร อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตชีวิตของเราทุกคน คุณสามารถออกแบบเองได้จะเป็นเช่นไรทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติต่อๆไป คุณสามารถออกแบบเองได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ และวันนี้รายการของเราก็สัญจรกันมาที่หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์นะครับ
ค่ะ
บรรยากาศของการสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ก็ยังคงก้องอยู่ใน เรียกว่า ทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับ ที่มีการสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และวันนี้ครับเราก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะครับ ท่านเดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ท่านไปประกอบศาสนกิจ แล้วก็ไปศึกษานะครับทางด้านพระพุทธศาสนาที่ ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ และท่านวันนี้ก็จะนำเรื่องราวต่างๆ มาให้พวกเราได้รับความรู้และก็ความปลื้มปิติกับการสร้างบารมีในประเทศญี่ปุ่นครับ ต้อนรับทุกท่านครับ พบกับพระมหาดร.ชัดพงศ์กตะปุญโญนะครับ นมัสการครับ
ขอเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะค่ะก็ต้องขอความเมตตาพระ
เจริญพร
ครับ
อาจารย์นะคะได้เล่าถึงประวัติความเป็นไปเป็นมาให้คุณผู้ชมทั่วโลกได้รับทราบกันสักนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ก็อาตมาเดิมก็เกิดที่จังหวัดชัยนาทนะฮะ
ครับ
เกิดในตระกูลของคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นข้าราชการ
ค่ะ
โยมพ่อก็รับราชการป่าไม้โยมแม่รับราชการครูแล้วก็มีพี่น้องทั้งหมด3คนอาตมาเป็นคนสุดท้องคนที่ 3แล้วหลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อในจังหวัดกรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็ ช่วงที่อายุประมาณสัก 7-8 ขวบก็กลับมาอยู่กับโยมพ่อโยมแม่
ค่ะ
ครับ
แล้วอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี หลังจากนั้นก็ได้ไปศึกษากลับไปศึกษาต่อมัธยมปลายกับจังหวัดกรุงเทพอีก
ค่ะ
แล้วก็ตอนสอบเอนทรานซ์ก็สอบติดที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะวิศวะ ก็ได้ไปเรียนที่คณะวิศวะอยู่1ปี
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เลย ได้เข้ามาอบรมธรรมทายาท
ครับ
รุ่น 25 เมื่อปี 2540 โดยบวชเป็นสามเณรก่อนเพราะว่า
ค่ะ
อ๋ออายุยังไม่ถึง
อายุยังไม่ถึง 20 นะฮะอายุ
ครับ
18 ปีตอนนั้น
อ๋อ
ก็บวชเป็นสามเณรอยู่ได้2ปี ช่วงที่ บวชเป็นสามเณรจริงๆแล้วก็ ความตั้งใจเดิมเลยคือมาอบรมธรรมทายาทแค่3 เดือน
ช่วงพักฤดูร้อน3 เดือน
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ตั้งใจว่าจะกลับไปศึกษาต่อแต่ว่า พอได้มาบวชได้มาศึกษาธรรมะ
ครับ
ได้รู้มโนปณิธานเป้าหมายของหมู่คณะ
ครับ
ของหลวงพ่อ ก็ รู้สึกว่าชีวิตพระนี่ดี
ค่ะ
อืม
ก็ได้ตัดสินใจ drop การศึกษาในเบื้องต้นก่อน1 ปี
อืม ค่ะและโยมพ่อโยมแม่ไม่ว่าอะไรล่ะคะ
ตอนแรกโยมพ่อโยมแม่ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง
ค่ะ
drop การศึกษาด้วยนะฮะ
ครับ
ท่านก็มาตามถึงที่วัดอยู่หลายครั้งทีเดียวแต่ก็ค่อยๆอธิบายให้ท่านฟังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนั้นก็คือตั้งใจ drop แค่ปี 2ปีเท่านั้นเอง
เรา drop ตั้งใจบอกท่านว่าขอ drop ปีเดียว
อ๋อครับ
ขอ drop ปีเดียว
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะกลับไปเรียนต่อ
ครับครับ
ค่ะ
มี
ก็ท่านก็โอเค
drop กันเยอะไหมครับในรุ่นนั้น
โอ้ตอนนั้น drop กันประมาณสัก 20-30 รูป
โอ้
ที่ drop การศึกษากัน
ค่ะ
ได้มีโอกาสเดินธุดงค์ด้วยใช่ไหมครับธรรมทายาทรุ่นนั้น
มีโอกาสเดินธุดงค์แต่ว่าไปเดินธุดงค์กันบน ตอนอบรมอยู่ที่ เชียงใหม่
เชียงใหม่ใช่ไหมครับอืม
ใช่ ก็ไปเดินธุดงค์กันช่วงนั้น
ครับ อืม แล้วหลังจากนั้นก็พอ
แล้ว
drop แล้วก็อยู่ เรียนต่อด้วยไหมครับทางด้าน DCI
ตอน drop การศึกษาก็ศึกษาธรรมะมากขึ้น
ครับ
ยังไม่ได้เข้าศึกษา DCI นะฮะ
อ๋อ
ก็ศึกษาธรรมะหลักสูตรอบรมพระนวกะ
ค่ะ
ครับ
ในเบื้องต้น
ครับ
ก็ได้เข้าใจชีวิตพระมากขึ้น
ค่ะ
ยิ่งซาบซึ้งหนักเข้าไปอีก
ถึงแม้จะไม่ได้บวช <laughs> ถึงแม้จะไม่ได้บวชเป็นพระภิกษุแต่ว่าก็เป็นสามเณรที่อบรมพร้อมกับพระภิกษุในรุ่นนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่เชื่อแน่เลยว่าอยู่ในช่วงวัยรุ่นถูกต้องไหมคะ
นะฮะ ใช่ใช่
ดังนั้นก็จะต้องมีเพื่อนๆบ้างแหละ มีสอบถามพระอาจารย์เข้ามาไหมหรือว่าเอ๊ะมาถามความข้องใจว่าเอ๊ะทำไมอยู่ต่อพระอาจารย์ได้ขยายความตรงนี้อย่างไรให้กับเพื่อนๆบ้างเจ้าคะ
มี ตอนนั้นเนี่ย มีเพื่อนเขียนจดหมายมาหาที่วัดเลย
ค่ะ
ว่า ทำไมถึงไม่กลับไปเรียนต่อ
อ๋อครับ
ค่ะ
<laughs> จริงๆก็ ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะลาออกเพราะว่าแค่
ค่ะ
drop การศึกษานะฮะ
ครับ
เพื่อนก็ยังไม่เข้าใจแต่ว่า ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสอธิบายอะไรเพื่อนมากนักเพราะว่า
ค่ะ
อืมกิจวัตรกิจกรรมจะเต็ม
กิจวัตรกิจกรรมที่วัดเราก็มี
ค่ะ
ครับ
นะฮะ ก็ ในภายหลังก็ได้มีโอกาสติดต่อเขาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ค่อยๆทำหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวนเขามาวัด
อืม ค่ะ
นะฮะ
ครับแล้วเส้นทางหลังจากที่ drop เรียนแล้ว ก็ศึกษาธรรมะแบบพระนวกะไป
ใช่
แล้ว พอถึงช่วง1ปี ต้องตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งจะเป็นยังไงฮะตอนนั้น
ต้องตัดสินใจแล้ว ก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของ
ค่ะ
ครับ
ช่วงหนึ่งของชีวิตเหมือนกันเพราะว่าก็สองจิตสองใจว่าเอายังไงดีเพราะว่า
ครับ
เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะถึงแม้เรากลับไปเรียนต่อเนี่ยเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไร
ค่ะ
ให้คำตอบตัวเองว่าอย่างไรก็ได้คำตอบว่าพอเรียนจบแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องกลับมาบวชอีก
อื
อืม
มยังไงก็จะบวชแน่นอน
ก็ ยังไงก็จะบวชเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าอย่างดังนั้นก็เลยเอ๊ะเราจะกลับไปทางโลกทำไม
ค่ะ
ในเมื่อเป้าหมายเราเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ก็เลยต้องอธิบายโยมพ่อโยมแม่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะนั้น
อืม
ให้ท่านเข้าใจ
ขอทราบเป้าหมายตอนนั้นที่พระอาจารย์บอกกับโยมพ่อโยมแม่
ก็บอกท่านว่าคือจริงๆแล้วโยมพ่อโยมแม่ไม่ได้ห่วงเรื่องอะไรเลย
ค่ะ
ห่วงเรื่องการศึกษา
ค่ะ
อืม
เพราะว่าท่านมองเห็นว่าการศึกษานี่มันเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
ถึงแม้เราจะบวชเราก็ต้องมีการศึกษา
ค่ะ
อืมครับ
ซึ่งตอนนั้นโครงการของวัดเองก็ มีการศึกษาในวัด สถาบันธรรมชัยก็เริ่มเกิดขึ้นได้2ปีพอดี
ดีเสีย ครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็เข้าเป็นรุ่นที่2ถ้าเกิดเราจะอยู่ต่อนะฮะ
ครับ
ก็อธิบายท่านว่าที่วัดมีสถาบันศึกษาอยู่ตอนนั้น
อืม
แล้ว เดี๋ยวก็จะมีการคัดเลือกพระภิกษุเนี่ยไปศึกษาต่อในต่างแดนด้วย
ต่างประเทศ ครับ
ค่ะ
ก็บอกท่านไปโดยที่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะได้ไปญี่ปุ่น
จะได้ไปที่ไหน
หรือว่าจะได้ไปที่ไหนก็บอกท่านไป
ค่ะ แต่อย่างน้อยก็ให้โยมพ่อโยมแม่ได้หายห่วงว่าเรา
สบายใจ
<laughs> ครับ
เนี่ย
ใช่
ได้เรียนได้ศึกษา
ใช่ ใช่ฮะใช่
ก็ต้องดูถึงเรื่องความมั่นคงของชีวิตด้วยว่าถ้าพระอาจารย์จะบวชแล้ว
ค่ะ
อ่า
ถ้าลาสิกขาออกไปแล้ว
ใช่ใช่
ไม่มีการศึกษาแล้วจะยังไงชีวิตจะอยู่ลำบาก
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับ
พอ
ก็
แล้ว
บอกไปอย่างนี้แล้วโยมพ่อโยมแม่
เลย ก็สบายใจขึ้นในระดับหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
<laughs> แต่ก็ท่านก็คงยังรู้สึกเสียดาย
ค่ะ
ลูกชายอยู่ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าออกไป
วิศวกร
ทางโลกเราก็จะได้เป็นวิศวกรก็เป็นบุคลากร
<chuckles> ค่ะ
ที่สามารถพัฒนาประเทศชาติได้หรือว่า ก็เป็นชื่อเสียงของครอบครัววงตระกูลได้
<laughs> ครับ
ค่ะ
แต่ก็เราเลือกเส้นทางนี้แล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆอธิบายท่าน
ค่ะ
บางทีก็ต้องอาศัยเวลาเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ถือว่าพระอาจารย์นี่ตัดสินใจด้วยอายุยังน้อยมากเพราะว่าต้องเป็นสามเณรอีก2
อย่างน้อยอย่างน้อย
ปีด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่
มีพี่น้องหรือเปล่าเจ้าคะ
ใช่ไหมครับ
มีฮะมีพี่ชายกับพี่สาวโยมพี่ชายโยมพี่สาว
อ๋อ ค่ะ
พอหลังจากนั้นก็ได้บวชพระแล้วก็ศึกษาของ DCI ต่อ
ก็หลังจากนั้นก็ได้บวชเป็นพระภิกษุ
ยังไงครับ ครับ
ในปี 2542
ครับ
แล้วก็ได้เข้าศึกษาในสถาบันธรรมชัย DCI ตอนนั้น ซึ่งยังเรียก DIU อยู่ <laughs> ก็ศึกษาอยู่แค่ปีเดียว
ครับ
พระอาจารย์ก็เรียกไปสัมภาษณ์ ว่าเราอยากจะเรียนภาษาอะไรเพิ่มเติม
ค่ะ
อืม
ก็ ท่านก็ถามเราว่านอกจากภาษาอังกฤษชอบเรียนภาษาอะไร
ค่ะ
ก็เรียนท่านไปตรงๆว่าชอบเรียนภาษาจีน
อืม
อ๋อ
ไม่อยากเรียนภาษาจีนบอกท่านอย่างนี้เพราะว่าจริงๆก็ยังไม่มีโอกาสเรียน
ครับ แล้วมีเชื้อสายอะไรด้วยไหมฮะหมายถึงว่า
ก็จริงๆแล้วที่บ้านเป็นคนจีน
ที่บ้าน ครับ
ที่บ้านโยมปู่ซึ่งอยู่ตอนเด็กๆก็เวลาตรุษจีนก็มีการไหว้เจ้ามีอะไรกัน
อ๋อครับครับ
ค่ะ
เราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราชอบจีนนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ท่านก็ถามว่าทำไมเราถึงอยากเรียนภาษาจีน คือเราก็ตอบท่านตรงๆว่า ตอนอยู่ทางโลกเราชอบดูหนังจีน
อ๋อค่ะ
อืม ครับ
พอได้คำตอบอย่างนี้ท่านอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมท่านถึงส่งไปญี่ปุ่นนะ
อ๋อ
เพราะว่าภาษาอะไรก็ใกล้เคียงกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ <chuckles>
เออเออเออ อาจจะเป็นเพราะช่วงนั้นนี่ญี่ปุ่นก็กำลังที่จะเรียกว่ามีศูนย์เยอะขึ้นมากมาย
ใช่ใช่ ก็ญี่ปุ่นก็เริ่มมีวัดพระธรรมกายโตเกียวเกิดขึ้นตอนนั้นยังเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมโตเกียวอยู่
ครับ ใช่ไหมฮะก็หมาย
ค่ะ
ใช่ฮะ
ถึงว่า เป็นการเผยแผ่ขยายไปในประเทศญี่ปุ่นด้วยก็หน่วยก้านกำลังดีเลยแล้วพระอาจารย์ก็เดินทางไปอยู่ญี่ปุ่นเลยเหรอครับ
ใช่ก็เริ่ม เดินทางไปญี่ปุ่นใช่ฮะก็หลังจากเรียนสถาบันธรรมชัยได้ปีหนึ่ง
ครับ
ก็ หมู่คณะก็ได้มอบหมายให้ได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
อยู่โตเกียวกี่ปีครับ
ซึ่ง อยู่โตเกียวทั้งหมด13ปี
13
13 ปีนั่นหมายความว่าเราก็ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นที่นั่น
ใช่
กี่ปีถึงเราจะสื่อสารกับชาวญี่ปุ่นได้บ้างเจ้าคะ
ก็สักประมาณปีกว่าๆก็เริ่มที่
ปีกว่า
เรียน
จะฟังได้อ่านได้เขียนได้
ๆค่ะ
พูดพอได้
อืม ครับ
ค่ะ
นะ
โดยพื้นฐานไปเริ่มที่นู่นหมดเลยอย่างนี้เหรอคะ
โดยพื้นฐานเริ่มที่นู่นเลยคือแทบจะเรียกว่าเริ่มจากศูนย์
ค่ะ
เพราะว่าตอนก่อนไปเนี่ย พระอาจารย์ท่านก็เมตตาให้เราเนี่ยได้มีโอกาสเรียนก่อน
ครับ
แต่ว่า มันเป็นการเรียนที่ อาจจะยังไม่ต่อเนื่อง ทำให้เราก็ยังไม่ค่อยมีพื้นฐานอะไรมาก
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากก็แทบจะเรียกว่าเริ่มจากศูนย์เลย
อืม
ไปถึงนู่นก็
อืม ยากไหมครับถ้าเรียนภาษาญี่ปุ่นกับภาษา
ภาษาญี่ปุ่น
อังกฤษกับภาษาไทยอะไรเงี้ย
ถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษ ก็อาจจะยากกว่า
โอ้ครับ
เพราะว่าโดยไวยากรณ์โดยประโยคเนี่ยจะ ตรงข้ามเลย
ค่ะ
อืม
ตรงข้ามกับภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ครับ
นะ เรากินข้าว ถ้าเป็นพูดภาษาญี่ปุ่นก็เป็น เราข้าวกินอย่างนี้เป็นต้นนะ
อ๋อเราเขากิน
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
ใช่
แล้วก็
ปีกว่าๆก็สามารถสื่อสารได้แล้วนะคะ
ครับแล้วก็ไปเรียนตั้งแต่ปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอกเลย13ปีนี่แหละครับ
ใช่
โอ้
ค่ะ
แล้ว
ก็
ครับแล้วเลือกเรียนในสาขาอะไรครับตั้งแต่ปริญญาตรีเลย
<laughs> ก็เรียนสาขาพุทธศาสตร์ตั้งแต่ปริญญาตรีเลย
อืมครับ
เลือกเรียนสาขาพุทธศาสตร์ ก็จะเป็น
ค่ะ
จะอยู่ในคณะอักษรศาสตร์
ครับ
แล้วก็ในคณะอักษรศาสตร์ก็จะมีเอกพระพุทธศาสนาอยู่
ค่ะ
เราก็เลือกเอกพุทธศาสนาอย่างเดียวเลยเรียน
พระอาจารย์ได้เห็นความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นกับชาวพุทธชาวไทยอย่างไรบ้างคะที่มีข้อเหมือนกันหรือว่าข้อแตกต่างอย่างไรกันบ้างเจ้าค่ะ
จริงๆแล้วชาวญี่ปุ่นเนี่ยต้องถือว่าเป็นคนที่มีวินัยมากๆเลย
ค่ะ
สังเกตจากการที่ ไม่ว่าจะเป็นการคมนาคม
ค่ะ
หรือว่าเวลาจะเดินทางไปไหนนี่รถไฟออกตรงเวลา
ค่ะ
อ๋อ
จะดีเลย์น้อยมาก
ค่ะ
นั้นคนญี่ปุ่นเขาต้องจัดสรรเวลาในการที่เขาจะวางแผนไปที่ใดที่หนึ่งเนี่ยจะต้องไปให้ทัน
ครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดไปสายก็คือตกรถไฟ
อืม
แล้ว ตารางมันก็จะเคลื่อนไปหมด
ค่ะ
อืม
นั้นเขาต้องรักษาเวลาตรงนี้ซึ่งคนญี่ปุ่นค่อนข้างจะมีวินัยมากๆ
แล้วการใช้ชีวิตครับอาจารย์ เขาเริ่มรู้จักพระภิกษุในศาสนาพุทธ ในของมหานิกายใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่แล้ว
เพราะตอนนั้นพระอาจารย์ฐานะไปรู้สึกว่าเขาเป็นสิ่งที่แปลกตาของเขา พอรุ่นหลวงพี่นี่พอจะมีให้เห็นแล้วก็พอเขาจะเข้าใจแล้วใช่ไหมฮะ
พอจะเริ่มเข้าใจนะฮะจริงๆแล้วรุ่นหลวงพี่ก็
ค่ะ
เป็นรุ่นถัดจากพระอาจารย์ฐานะแค่เพียง2รุ่นเท่านั้น
ค่ะ
อ๋อ
ที่มีการส่งพระภิกษุไปประเทศญี่ปุ่น
ครับ ความคุ้นตาหรือว่าไม่ได้เป็นสิ่งแปลก จากที่เขาเห็นในสังคมของประเทศญี่ปุ่นแล้ว
เขาเริ่มจะคุ้นพระมากขึ้นเพราะว่าเรา
ครับ
ค่ะ
เวลาที่เราไปศึกษาเนี่ย เราก็ต้องเดินออกจากวัดไป
ค่ะ
ขึ้นรถไฟ แล้วก็เดินคนเขาก็เริ่มคุ้นนะฮะ
อ๋อ
ตอนไปเรียนเนี่ย มีลุงคนนึงกวาด หน้าบ้านเจอกันทุกวันทักทายกันทุกวัน จนลุงขอถ่ายรูป
อื
<laughs>
<laughs> ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแล้วลุงส่งมาให้ที่วัดด้วยนะฮะ
ม
ครับ
ค่ะ
ส่งรูปเป็นที่ระลึกมาให้ที่วัดส่งสคสอะไรมาให้
แล้วเวลาขึ้นรถไฟอะไรเงี้ยบางทีมันช่วง rush hour มันก็บอกว่า ผู้หญิงอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยแล้วยังไงฮะ
ก็ต้องคอยหลบ
เขา ต้องคอยหลบเขา
เพราะว่า
เพราะเขายังไม่ทราบใช่ไหมคะ
บางที เราไปในช่วง rush hour พอดีช่วงแบบชั่วโมงเร่งด่วน
ค่ะ
ครับ
ของญี่ปุ่นเขาซึ่งคนก็จะไปทำงานกันส่วนใหญ่
อืม
นะฮะ ก็ ถึงแม้รถไฟแน่นเนี่ยก็ต้องคอยสังเกตดูว่า ให้ หลีกให้หลบ
อ๋อ
<laughs> ให้พ้น นะฮะก็ต้องคอยระมัดระวัง ก็การใช้ชีวิตในต่างแดนก็ไม่ใช่ง่าย
อืม
ครับ
เพราะว่ายังไงเราก็ต้องอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็ต้องรักษาพระธรรมวินัยเอาไว้
ครับครับ
นะฮะ
แล้วก็อยู่ให้ได้กับวัฒนธรรม
แล้วก็ต้องเข้ากับวัฒนธรรมของเขาให้ได้ก็
ของเขาด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ต้องจริงๆแล้วที่หลวงพ่อท่านส่งไปต่างประเทศให้ไปศึกษาเนี่ยไม่ใช่ศึกษาแค่ภาษา
ค่ะ
ครับ
แต่ท่านให้ไปศึกษาวัฒนธรรมประเพณีของเขา
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องเอาธรรมะเข้าไปในใจเขาเนี่ย เรารู้ภาษาอย่างเดียวมันยังไม่พอ
ค่ะ
ต้องรู้ธรรมเนียมรู้วัฒนธรรมเขารู้ลักษณะนิสัยของเขาว่า
ครับ
ค่ะ
เขาเป็นยังไงแล้วมันถึงจะเข้าไปถึงใจเขาได้
ค่ะ
พระอาจารย์ศึกษาที่มหาวิทยาลัยอะไรนะครับ
ชื่อมหาวิทยาลัยโตโย
โทโยครับ
ก็อยู่ในจังหวัดโตเกียว
ครับ
แล้วก็ อยู่ห่างจากวัดแค่20นาที
ค่ะ
อืม
นั่งรถบัสไปแต่ว่า
นั่งรถบัสไป
2ปีแรกเนี่ยอยู่แคมปัสที่ไกลหน่อย ต้องนั่งรถไฟไปประมาณชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
ไปกลับต่อวันก็ประมาณ3ชั่วโมง
อื
โอ้โห
มเหมือนไปต่างจังหวัดเลย
ทำอย่างนี้อยู่2 ปี
3 ชั่วโมงที่แบบไม่ติดด้วยใช่ไหมฮะ
<chuckles> ค่ะ
3ชั่วโมงแบบ
ไม่มีรถติดเหมือนประเทศไทย
ไม่มีฮะเพราะว่า
<laughs>
นั่งรถไฟกัน
ค่ะ
2ต่อ
ค่ะ
ครับ
ฮะ ก็ทำอย่างนี้อยู่2ปีจน เรียนปี3มหาวิทยาลัยก็ เขาย้ายแคมปัสมาที่ใกล้วัดพอดี
ครับ
ค่ะ
ก็เลย สะดวกขึ้น
แต่มหาวิทยาลัยเดิม
แต่มหาวิทยาลัยเดิม
แล้วการที่หลวงพระอาจารย์ไปศึกษาด้วยแต่ก็ต้องทำหน้าที่เผยแผ่ด้วย กิจกรรมหรือว่าอะไรเงี้ยแบ่งเวลายังไงครับเผื่อว่าจะได้เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆเยาวชนด้วย
ตอนอยู่ที่วัดกิจวัตรกิจกรรมก็ตั้งแต่ทำวัดเช้า
ครับ
นั่งสมาธิสวดมนต์ตอนเช้าก็จะไม่ขาดส่วนใหญ่แล้วจะไม่ขาดเลย
ครับ
เจ้าค่ะ
แล้วก็พอฉันเช้าเสร็จแล้วก็ต้องเริ่มไปเรียนแล้วไปเรียนภาษาตั้งแต่เช้า
ค่ะ
ก่อน9 โมงก็ต้องไปให้ถึงโรงเรียน
ครับ
พอเรียนจบกลับมามีเวลาทบทวนบทเรียนนิดหน่อยก็สวดมนต์ทำวัดเย็นนั่งสมาธิกิจกรรมจะเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับทุกวัน
ทุกวัน
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของงานที่เราต้องรับผิดชอบในการดูแลวัดเราก็ดูแลในส่วนที่หมู่คณะมอบหมายมาให้
ครับ
ว่าให้เราทำอะไร
เจ้าค่ะพระอาจารย์มีอยู่ประมาณกี่รูปคะตอนนั้นช่วงแรกๆที่วัดพระธรรมกายโตเกียว
ตอนช่วงนั้นมีอยู่ประมาณแค่ 5-6 รูปเท่านั้นเอง
5-6 รูป
อืม
นะซึ่งแต่ละรูปก็ต้องส่วนใหญ่ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นกันหมดเลยเป็นช่วงแรกเริ่มที่ส่งบุคลากรพระไป
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วจะต้องไปเรียนภาษากัน
ค่ะ พระอาจารย์อยู่ที่วัดพระธรรมกายโตเกียวได้สักประมาณกี่ปีเจ้าคะ
อยู่ทั้งหมด13ปี
13 ปี
ใช่ใช่
จากนั้นก็ประกอบกิจของสงฆ์อย่างตลอดต่อเนื่องที่วัดพระธรรมกายโตเกียว วันไหนจะมีคนมาที่วัดพระธรรมกายโตเกียวมากที่สุดคะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วเป็นวันอาทิต
ช่วง วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ย์ที่มีญาติโยมทั้งคนไทยคนญี่ปุ่นมากันนะฮะ
ค่ะ
ช่วงแรกๆเนี่ย เนื่องจากเรายังไม่ได้ภาษาเราก็ ยังไม่ค่อยได้ เผยแผ่หรือว่าสอนสมาธิชาวญี่ปุ่นมาก
ค่ะ
แต่พอเราเริ่มเรียนมหาวิทยาลัยได้สัก ปี2ปีเนี่ยเริ่มได้ภาษาแล้ว
ค่ะ
ที่วัดก็เลยเริ่มจัดกิจกรรมให้กับสำหรับชาวญี่ปุ่นมากขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
จากพื้นบ้านพื้นเมือง
ก็ทำให้เราได้มีโอกาสฝึกในช่วงนั้นใน
ค่ะ
ครับ
ช่วงแรกเริ่ม
อืม
ก็ได้ฝึกสอนไปเรื่อยๆตั้งแต่สอนไม่เป็นจนค่อยๆเป็นขึ้นมา
<laughs> ค่ะ
เห็นว่ามีความตื่นตัวกันมากสำหรับสมาธิของคนญี่ปุ่น
ใช่ฮะเพราะว่า
ใช่ไหมฮะ
ยิ่งมาในช่วงระยะหลังๆ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่คนญี่ปุ่นสนใจสมาธิกันมากเลย
ครับ
ถ้าไปตามร้านหนังสือนี่จะเห็นหนังสือเกี่ยวกับสมาธินี่
สมาธิ
ค่ะ
เต็มร้านหนังสือเลยนะฮะ
อยากให้พระอาจารย์เล่าถึงตอนที่มีบรรยากาศยังจำได้ที่เขามีแบบไปคล้ายๆไปตั้งเต็นท์แล้วก็แบบมาเข้าแถวรอกันเพื่อที่จะฝึกสมาธิเลยฮะ
ใช่ใช่
เป็นยังไงฮะ
ก็เป็นเทศกาลอาหารไทยที่จัดกันทุกปี
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีทั้งร้านอาหารทั้งองค์กรที่ ไม่แสวงผลกำไรไม่แสวงผลประโยชน์เนี่ย
ค่ะ
ไปเปิดบูธเพื่อ present ผลงานตัวเอง
ครับ
ก็เน้นอาหารไทยเพราะนั้นคนที่ไปเนี่ยเขาสนใจอะไรที่เป็นไทย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ๆแล้วก็โชคดีว่าคณะที่เขาจัดโครงการนี้เนี่ยเขาเห็นความสำคัญ ก็เขาก็อนุญาตให้แต่ละวัดที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ไปเปิดบูธเพื่อเหมือนจัดนิทรรศการพุทธศาสนาของแต่ละวัด
ค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งวัดเราดูแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญสิ่งที่เราอยากจะเอาไปเผยแผ่ให้เขาได้รับทราบก็คือสมาธิ
ค่ะ
ครับ
นะเราก็จัดเกี่ยวกับนิทรรศการสมาธิเปิดบูธสอนสมาธิขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งคนญี่ปุ่นสนใจมาก
อืม
เราจัดรอบละ10
อืม
นาทีเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
ให้เขามาทดลอ
10 นาทีโอ้โห
อืม
งนั่งกับเรา
ครับ
ค่ะ
ก็คือเนื่องจากเนื้อที่มันจำกัด มากันได้สัก
<chuckles>
ไม่ถึง20คนก็เต็มแล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นคนที่เข้ามาต่อเนี่ยก็คือต้องมารอคิวต่อคิวกันไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ตอนนั้นจัดที่ไหนยังไงคะ
จนแถวยาว จัดที่สวนสาธารณะในโตเกียว
อืม
จัดบ่อยไหมครับลักษณะแบบนี้
มีปีละครั้งเท่านั้น
ปีละครั้ง
ปีละครั้งซึ่งผลตอบรับดีมากเลยใช่ไหมคะ
ผลตอบรับดีมากๆคนญี่ปุ่นให้ความสนใจมากๆหลังจากนั้นก็ยังมีคนญี่ปุ่นที่ตามไปนั่งสมาธิที่วัด
อืม ค่ะ
อ๋อครับ
ก็ยังมีฮะ
ค่ะเลยได้เป็นการ
ซึ่ง
PR ไปเลยนะคะ
ที่วัดพระธรรมกายคุมหมาที่พระอาจารย์เป็นเจ้าอาวาสก็มีจัดทุกอาทิตย์
ฮะมีจัดปฏิบัติธรรมทุกสัปดาห์เลย
ครับ
อืม
สำหรับชาวญี่ปุ่น
กี่วันฮะ เรียกว่าคอร์สหนึ่ง3วัน 2คืน
3 วัน 2 คืน
ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะแล้วจากวัดพระธรรมกายโตเกียวไปถึงวัดพระธรรมกายกุมหมาได้อย่างไรแล้วเจ้าคะ
ใช่ ก็แต่เดิมพออาตมาเรียนจบปริญญาเอกแล้วก็ได้ไปศึกษาต่อภาษาอังกฤษที่อเมริกาอยู่ครึ่งปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ จริงๆแล้วโดยเส้นทางเนี่ย ก็ จะกลับมาที่วัดพระธรรมกายเพื่อ
ค่ะ
มาสอนรุ่นน้องๆต่อไป
ค่ะ
แต่ว่าในช่วงนั้นในช่วงที่ อยู่ในช่วงของเดือนเมษายน ก็คิดถึงประเทศญี่ปุ่น
<laughs> เหมือนเป็นบ้านเราอีกหลังหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
มันก็เหมือนเป็นบ้านเราอีกหลังหนึ่งนะฮะคุ้นเคยกัน
ค่ะ
ก็เลยอยากกลับไปเยี่ยมก็เลย
ค่ะ
ขออนุญาตกลับไปจริงๆตั้งใจไปช่วงระยะเวลาสั้นๆแค่
ค่ะ
ครับ
15 วัน
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนั้น มีการเปิดศูนย์สอนสมาธิชาวญี่ปุ่นอยู่พอดี
ค่ะ
ซึ่งก็ขาดบุคลากร พอเราไปแล้วท่านก็
<laughs>
บอกให้เราเนี่ยอยู่ช่วยสอนสมาธิ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยจาก15 วันก็ยืดไปเป็น3 เดือน
ค่ะ
<laughs> จำพรรษาหนึ่งเดือนหนึ่งพรรษา
<laughs> ก็ยังไม่ถึงช่วงเข้าพรรษาก็
ค่ะ
ครับ
ช่วงก่อนพรรษาพอดี หลังจากนั้นหมดวีซ่า
ค่ะ
ก็กลับมาท่านก็อยากจะให้เรากลับไปช่วยอีก
อ่า ครับ
นะครับก็เลยได้กลับเรียนปรึกษาพระผู้ใหญ่หรือว่า
ครับ
ผู้ดูแลท่านก็ เห็นชอบให้เรากลับไปอยู่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ค่ะ
ก็เลยได้มีโอกาสกลับไปเป็นพระอาจารย์สอนสมาธิ
อ
อืม
ที่ประเทศญี่ปุ่นโดยไปเป็นสอนสมาธิที่ศูนย์เผยแผ่ชาวญี่ปุ่น
ืม เจ้าค่ะ
ก็คือที่คุณหมาหรือฮะ
ตอนแรกอยู่ที่โตเกียวก่อน
อยู่ที่โตเกียวก่อน
ค่ะอืมค่ะ
ใช่ หลังจากนั้น มีการสร้างหมู่บ้านปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายกุมมะ
ครับ
ค่ะ
ก็สร้างเป็นที่พักให้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้มาพักแล้วก็ปฏิบัติธรรมโดยความตั้งใจเป็นอย่างนั้นซึ่ง
อืม ค่ะ
นำโดยพระครูประหลัดสุเนศชลพิญโย
ครับ
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายกุมมะณขณะนั้น
ค่ะ
แล้วท่านก็เมตตาให้เราไปช่วยงาน แล้วก็มีโอกาสได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดพระธรรมกายกุมมะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งบรรยากาศก็ต้องบอกว่าสวยงามมากๆ
เห็น
สวยงามมากๆ
เลยถ้าประหนึ่งประเทศไทยนี่น่าจะเปรียบกับสักจังหวัดอะไรดีคะ วัดพระธรรมกายกุมะ
ประเทศไทยก็น่าจะเป็นคล้ายๆเชียงใหม่
เชียงใหม่อย่างนั้นเลยนะคะดอกไม้ก็สวยบรรยากาศก็
ใช่ใช่ ดอกไม้สวย
สวยมากๆค่ะ
เห็นบ้านพักอะไรก็แบบเหมาะสมเลย
ก็มีบ้านพักลักษณะทรงสามเหลี่ยม
ค่ะ
ซึ่งออกแบบโดย สถาปนิกชาวฮังการี
โอ้ครับ
อืม
ตอนแรกก็จะทำเป็นกระจกแต่ว่าเขาดูวัสดุอุปกรณ์แล้วเนี่ย ทรงที่สร้างณปัจจุบันนี้เหมาะสมนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยสร้างเป็นทรงสามเหลี่ยมซึ่งสามารถรองรับหิมะได้เพราะว่าที่จังหวัดกุมมะเองเนี่ยพอถึงฤดูหนาวหิมะก็ตก
ครับ
ค่ะ
ตกนะ
แต่ว่าไม่ได้ตกหนัก
ค่ะ
ตกแบบพอสวยงามให้เห็นว่าหิมะตก
อ๋อ เห็นในภาพแล้วเรียกว่าคนในประเทศไทยอิจฉาเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับอากาศก็เย็นสบายด้วย
<laughs> ค่ะ
เย็นสบายตลอดทั้งปีฮะ
แล้วผลการปฏิบัติธรรมของชาวพื้นเมืองเป็นยังไงบ้างครับ
หลังจากที่ได้เปิดคอร์สสอนสมาธิ ชาวต่างชาติโดยเฉพาะเน้นชาวญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผลการไปทำของเขาดีมากๆเลยนะ
โอ้
นั่งได้อารมณ์สบายและบางท่านเนี่ยเห็นความสว่างภายใน มีความสุขบางท่านนั่งแล้วน้ำตาไหล
ค่ะ
เพราะว่าเขาถึงความสุขภายในแล้วเนี่ยมันพูดไม่ออกบอกไม่ถูก
อืม
ค่ะ
แล้ว พอเขาเข้าถึงความสุขภายในเขาก็มีใจที่อยากจะไปชักชวนไปบอกต่อ
อืม
ครับ
ญาติสนิทมิตรสหาย
ค่ะ
ให้มาปฏิบัติธรรมกัน
อืม
หลังจากนั้นก็มีการชักชวนกันต่อต่อกันมา
ครับ
ค่ะ
ก็มี ฮะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีพื้นฐานในเรื่องของความมีวินัยอะไรที่แบบเวลาทำอะไรทำจริง
อืม
อย่าง UG5 ที่คุณครูเมเล็กสอนไว้นี่ก็ถือว่าถ้าเราฝึกอย่างเข้มข้นในเวลาปฏิบัติธรรมก็จะส่งผล
ใช่ ใช่ ดี ส่งผลแน่นอน
ในทางที่ดีด้วยใช่ไหมครับ
คือพื้นฐาน UG5 เนี่ยคนญี่ปุ่นมีไป4ข้อแรกแล้ว
โอ้
นะ
ครับ
สะอาดเป็นระเบียบสุภาพตรงต่อเวลา
ครับ
ค่ะ
นะมีไป4ข้อขาดแค่สมาธิเราแค่ไปเติมแค่อย่างเดียวให้เขา
โอ้สุด
ค่ะ
มันแทบจะง่ายมากๆนะฮะ
ยอด อืม
เติมสมาธิอย่างเดียวเขาก็ครบถ้วนบริบูรณ์
ครับ ก็เลยซึ่งไม่แปลกเพราะว่ารายการคอร์สฝึกสมาธิก็เลยทำให้เขาเข้าถึงธรรมกันได้ง่าย
ใช่ใช่
ครับ
เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆในการที่
ค่ะ
ได้มีโอกาสสอนสมาธิชาวญี่ปุ่น
ครับและที่กลุ่มมีกิจกรรมอื่นอีกอะไรไหมครับที่
ค่ะ
ประทับใจเห็นว่าเพิ่งฉลองครบ6ปีไป
ใช่ฮะ
เป็นอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ที่วัดจริงๆแล้วเพิ่งฉลองครบรอบ6ปีเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าวัดเนี่ยสถาปนาในเดือนพฤษภาคม
ครับ
เมื่อ6ปีที่แล้วนะก็จัดฉลองกันทุกปี
ค่ะ
ตั้งแต่ปีแรกปีที่2จนมาถึงช่วงที่พระอาจารย์เนี่ยอยู่ จำพรรษาแล้วก็เป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดพระ
ครับ
ค่ะ
ธรรมกายกุมมะก็เพิ่งฉลองกันไปนะฮะก็
ค่ะ
อืม
บุญบันเทิงปิติเบิกบานญาติโยมในจังหวัดกุมมะเองและจังหวัดใกล้เคียงด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
กิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะมีการปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
แล้วก็ทำกิจกรรมตามวัด
วันสำคัญทางพุทธศาสนาวัน
ใหญ่ตลอด ครับ
มาฆบูชาวิสาขบูชา
ครับ
วันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษา
ครับ
วันออกพรรษาอย่างนี้เป็นต้นนะ มีการจัดกิจกรรมเหมือนวัดทั่วไป
ค่ะ
ครับ
ที่เราก็จะเวียนเทียนกันข้างในห้องปฏิบัติธรรมนะ
อื
อ๋อครับ
ม
เอาเจดีย์มาตั้งข้างใน
จำลองด้วยใช่ไหมคะมีการจำลอง
จำลองใช่ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
ก็เป็นเจดีย์จำลองแล้วก็ จัดเวียนเทียนกันข้างในเลย
ครับ
อืม
นะฮะ
ค่ะ เรียกได้ว่าเหมือนขณะนี้นี่แหละที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีในขณะที่เรากำลังสัมภาษณ์พระอาจารย์นะคะณเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์เราจะได้ยินเสียงสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ค่ะแน่นอนว่าที่นู่นก็ต้องจัดด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
จัดแน่นอนฮะ
ค่ะ
ก็ จัดสวดทั้งชาวไทยทั้งชาวญี่ปุ่นเลย
ค่ะ
ครับ
ของชาวไทยเนี่ย เวลาที่ญาติโยมเจ้าภาพมาที่วัดเราก็จะให้สวดธรรมจักรกัน
ค่ะ
ครับ
นะใครสวดได้มากน้อยเท่าไหร่เราสวดร่วมกัน
ค่ะ
อืม
แล้วก็กลับไปแล้วก็บอกเจ้าภาพให้ไปสวดที่บ้าน
ค่ะ
ครับ
นะฮะช่วงหลังๆนี่มีแอปพลิเคชันสวดธรรมจักรมาก็
ค่ะ
แนะนำเจ้าภาพไปสวดโอ้โหยอดธรรมจักรนี่ขึ้นเลยเพราะว่าเจ้าภาพพอเขาสวดง่ายแล้ว
อืม
สวดตลอดละคราวนี้นะฮะตั้งแต่
ค่ะ
อืม
ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนขับรถขับลา
ค่ะ
ทำอะไรก็สวดกันตลอดเลย
ครับ
แล้วก็เวลาที่ชาวญี่ปุ่นมาปฏิบัติธรรม
ค่ะ
จากเดิมที่เราสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ย ก็เราก็เปลี่ยนบท
ค่ะ
ให้เข้ากับเทรนด์ในช่วงนี้
อืม
นี่เดี๋ยวรายละเอียดต้องบอกว่ายังมีอีกเยอะเลยใช่ไหมคะสำหรับการสวดธรรมจักรกัปปวัต
ครับ
ใช่ใช่
นสูตร
แล้วมีกิจกรรมพิเศษอะไรเกี่ยวกับธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยไหมครับ
ค่ะ
ก็มีการรณรงค์ตอนนี้ในญี่ปุ่นเองเนี่ยทุกวัดสาขาประชุมกัน
ค่ะ
คณะทำงานคณะเจ้าวาด ประชุมกันแล้วก็มีมติว่าเราจะต้องช่วย
อืม
ในการสวดธรรมจักรเพื่อสร้างโลกแก้วให้เกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็แต่ละวัดก็ ไปแจ้งข่าวเจ้าภาพแล้วก็พยายามให้เจ้าภาพเนี่ยเขาเห็นความสำคัญถึงการสวดธรรมจักร
ค่ะ
แล้วก็จะมีการสรุปผลของการ
ค่ะ
ยอดสวดธรรมจักรเนี่ยอัปเดตทุกวัน
อืม
ครับ
โดยย้อนหลังไปประมาณสัก 7-8 วัน
ค่ะ
นะฮะซึ่งวัดพระธรรมกายในประเทศญี่ปุ่นก็ติดอันดับ1ใน10เนี่ยอยู่
ค่ะ
4-5 วัดตลอด
ครับ
ถ้านับ 1ใน15ก็ติดประมาณ
อืม
6-7 วัด
อืม
นี่ค่ะ
ก็ติดประมาณ 6-7 วัดตลอดแล้วขึ้นอันดับ1ติดชาร์ตมาต่อเนื่องเป็นเดือนแล้ว
ค่ะ ค่ะ นี่ให้พระอาจารย์ได้อุบเอาไว้ก่อนนะคะถึงเทคนิคต่างๆค่ะ
สาธุ <laughs> สาธุ
สาธุสาธุเจริญพร
เอาละครับคุณผู้ชมครับเทคนิคต่างๆนะครับที่ วัดพระธรรมกายในประเทศญี่ปุ่นนะครับที่สามารถรักษาแชมป์แล้วก็มีการสวดธรรมจักรกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมต่างๆในประเทศญี่ปุ่นนั้นนะครับต้องบอกว่า เมื่อคุณผู้ชมนะครับได้เห็นแล้วต้องบอกว่าโอ้โหต้องร้องว้าวเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติธรรมในอากาศที่สบายๆแล้วก็ ทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างบารมีถึง10กว่าปีของพระอาจารย์เนี่ยนะครับได้พบเห็นสิ่งต่างๆมากมายนะครับในช่วงหน้าท่านจะได้นำมาแบ่งปันแล้วก็ให้ทุกท่านได้รับ รู้เรื่องราวต่างๆไปพร้อมๆกันด้วยนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา